สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนราภรณ์ วังวนศิลป์ สาขาวิชาวิศวกรรมโลจิสติกส์ sec สอง รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งสองสองสามเก้าศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายการหาอนุพันธ์ฟังก์ชันลอการิทึมค่ะ ได้โจทย์เป็นข้อ สองจุดห้า นะคะ โจทย์คือ y เท่ากับ x กำลังสี่คูณ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสองคูณด้วย x กำลังสองลบหนึ่งค่ะ เราจะใช้สูตรข้อที่สี่นะคะ เราก็จะหาเป็น ln y นะคะ เท่ากับ ln x กำลังสี่คูณด้วย x ลบหนึ่งค่ะ ส่วนด้วย x กำลัง x บวกสองค่ะ คูณด้วย x กำลังสองลบหนึ่งค่ะ ใช้ทฤษฎีข้อสี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กระจายลอนเข้าไปค่ะ ก็จะได้เท่าลอนจะได้ลอนเท่ากับนะคะ x กำลังสี่คูณด้วย x ลบหนึ่งลบลอน x บวกสองค่ะ แล้วก็คูณด้วย x กำลังสองลบหนึ่งค่ะ พอกระจายแล้วเราก็นำมานำมารวมกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ ลอน x บวก ลอน x ลบหนึ่งค่ะ แล้วก็ลบลอน x บวกสองค่ะ แล้วก็ลอนลบลอนค่ะ x กำลังสองลบหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะคือเรากระจายลอนเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหาอนุพันธ์เทียบ x ค่ะ โดยใช้กฎลูกโซ่ฝั่งซ้ายนะคะ เราก็จะหา d ส่วน dx ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ก็จะได้เป็น ln y นะคะ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน y ค่ะ ก็จะได้เป็น dy by dx ค่ะ จากนั้นนะคะ หาอนุพันธ์ทีละตัวฝั่งขวาค่ะ ก็จะได้ หนึ่ง ส่วนด้วย y ค่ะ ก็จะได้เป็น dy by dx ค่ะ ก็จะเท่ากับ d ส่วน dx ค่ะ ก็จะได้เป็น สี่ ln x บวก d ส่วน dx ln x ลบหนึ่งค่ะ แล้วก็ลบ d ส่วน dx ln x บวกสองค่ะ แล้วก็ลบ d ส่วน dx ค่ะ เป็น ln x กำลังสองบวกหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาหาค่าแล้วก็จะได้เท่ากับ สี่ dx ส่วน dx ค่ะ ก็จะได้บวก หนึ่ง ส่วนด้วย x ลบหนึ่งค่ะ แล้วก็ dx ส่วน dx ก็จะได้เท่ากับ x ลบหนึ่งค่ะ แล้วก็ลบ หนึ่งส่วน x บวกสอง ก็จะได้เป็น d คูณด้วย dx ส่วน dx ค่ะ ก็จะได้ x บวกสองค่ะ ลบ หนึ่งส่วน x กำลังสองบวกหนึ่งค่ะ ก็ได้ d ส่วน dx จะได้คูณ x กำลังสองบวกหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็กระจายแยกออกมาแล้วก็จะได้เป็น สี่ x ค่ะ บวก หนึ่งส่วน x ลบหนึ่งค่ะ แล้วก็ลบหนึ่งบวก x บวกสองค่ะ แล้วก็ลบ สอง x ส่วน x กำลังสองลบหนึ่งค่ะ จากนั้นก็จะได้ หนึ่ง ส่วน y ค่ะ ก็จะได้เป็น dy by dx ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ ส่วน x ค่ะ บวก หนึ่ง ส่วน x ลบหนึ่งค่ะ แล้วก็ลบหนึ่งส่วน x บวกสองค่ะ แล้วก็ลบ สอง x ส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้เป็น dy by dx ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ y เท่ากับนะคะ สี่ ส่วน x ค่ะ บวกด้วย หนึ่ง ส่วน x ลบหนึ่งค่ะ แล้วก็ลบ หนึ่ง ส่วน x บวกสองค่ะ แล้วก็ลบ สอง x ส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะแทนค่า y นะคะ ก็จะได้เท่ากับ x กำลังสี่ค่ะ คูณด้วย x ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย x บวกสองค่ะ คูณด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งค่ะ ก็จะได้นะคะ ก็จะได้จัดรูปนะคะเป็น dy ค่ะ by dx เท่ากับ x กำลังสี่คูณด้วย x ลบหนึ่งค่ะ ส่วนด้วย x บวกสองค่ะ คูณ x กำลังสองบวกหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็น สี่ x ค่ะ บวก หนึ่ง ส่วน x ลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งส่วน x บวกสองค่ะ แล้วก็ลบ สอง x ส่วน x กำลังสองลบหนึ่งค่ะ จัดรูปก็จะได้เป็นคำตอบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ